สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่เที่ยวที่อำเภอสวนผึ้งราชบุรีมาฝากกัน ถ้าใครไปสวนผึ้งราชบุรีต้องอย่าลืมแวะที่นี่นะครับ ร้านกาแฟ Moai ร้านกาแฟโมอายมีสัญลักษณ์เด่นๆ ก็คือตุ๊กตาหินขนาดใหญ่ครับ เป็นตุ๊กตาหินที่ชื่อว่าโมอายนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามาจากประเทศไหนนะครับ แต่ที่นี่นำสัญลักษณ์นั้นมาเป็นสัญลักษณ์ของร้าน ที่นี่จะมีฟาร์มแกะอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยไปให้อาหารแกะได้เพลิดเพลินมาก ส่วนผู้ใหญ่ก็กินกาแฟหาขนม ของหวานรับประทานกัน ก่อนที่จะไปเหนื่อยถ่ายรูปกันต่อกับการเซลฟี่หรือถ่ายรูปเป็นกลุ่มกับร้านโมอายครับ ถือว่าเหมาะสมอย่างยิ่งเลย ร้านต่อมาครับ Bellissimo ที่นี่เป็นรีสอร์ทที่พักด้วยนะครับ ก็มีร้านกาแฟมีร้านขนม แล้วก็มีมุมถ่ายรูปมากมาย ยังไงก็ไม่หลงครับ กับป้ายชื่อ Bellissimo ขนาดใหญ่ ถือว่าสวยงามมากครับ ควรคู่แก่การแวะนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม